สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซีย ชาวเวียดนาม และชาวกัมพูชา หลังจากที่ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปได้ ในการแข่งขัน ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า เลกที่หนึ่ง ที่ประเทศฟิลิปปินส์ เกมนี้เป็นการแข่งขันคู่แรกของรายการ ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า เลกที่หนึ่ง ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติอินโดนีเซีย โดยทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มแกร่ง พลิกกลับมาเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไป สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ส่วนอีกคู่เจ้าภาพฟิลิปปินส์ก็สามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้ไม่ยาก สามต่อศูนย์ เซต โดยในโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมชาติไทย จะต้องเจอเจ้าภาพฟิลิปปินส์ในวันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเรามาฟังกันว่าชาวอินโดนีเซีย ชาวเวียดนาม และชาวกัมพูชาจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียคนแรก โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ถ้าผู้เล่นชุดนี้ไม่มีใจจะเล่นจะมาแข่งขันทำไม แถมโค้ชคนนี้ฉันก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เพราะเขาไม่มีผลงานที่เด่นชัด สมาคมวอลเลย์บอลอินโดนีเซียควรพิจารณาและละอายต่อผลการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า บอกได้เลยว่าไม่ต้องไปหวังในการแข่งขันซีเกมที่จะถึงนี้ อินโดนีเซียคงแพ้แม้แต่กัมพูชา ถ้ายังใช้โค้ชและผู้เล่นเหล่านี้อยู่ในทีม ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อทีมอินโดนีเซียของพวกเขาตรงนี้ว่า ถ้าอยากจะยกระดับทีมให้ไปสู่การแข่งขันระดับเอเชีย ต้องมีนักกีฬาโอนสัญชาติอย่างน้อย สาม คน ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ หรือไม่ก็ใช้พวกลูกครึ่งอิตาลีหรือโปแลนด์ นั่นจะทำให้วอลเลย์บอลอินโดนีเซียพัฒนามากยิ่งขึ้น ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงปัญหาของทีมอินโดนีเซียชุดนี้ว่า ปัญหาของอินโดนีเซียชุดนี้คือ นักกีฬาไม่มีความเคารพต่อโค้ช และตอนที่โค้ชควรแก้ไขมันกลับไม่ทำอะไรเลย เลยต้องมีนักกีฬาบางคนเล่นด้วยความไม่เต็มใจ พอเป็นแบบนี้แล้วจะไม่มีทางสร้างความสามัคคีในทีม ระหว่างผู้เล่นและโค้ช ทีมจึงกลายเป็นทีมที่อ่อนแอแบบนี้ไง มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้สั้นๆว่าแพ้ต่อทีมชาติไทยอีกแล้วทำไมวอลเลย์บอลหรือกีฬาอื่นๆจะต้องแพ้ให้กับทีมไทยอยู่เรื่อยแบบนี้จะก้าวไปสู่ระดับเอเชียได้อย่างไร ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าในการแข่งขันเซตแรกมันออกมาดีแล้วแต่เซตที่เหลือนั้นอินโดนีเซียสู้ไม่ได้แถมผู้เล่นยังเล่นด้วยความไม่เต็มใจพวกเขาไม่ควรถูกเรียกติดทีมชาติอินโดนีเซียอีกเลย มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงทีมของเขาในเรื่องนี้ว่า ดูเหมือนว่าทีมชาติอินโดนีเซียชุดนี้จะต้องอยู่อันดับสุดท้ายของตารางอย่างไม่ต้องสงสัยถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีเพราะฉันต้องการที่จะให้มีการไล่โค้ชคนนี้ออก และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวอินโดนีเซียโดยเขาได้มากล่าวด้วยความรู้สึกผิดหวังต่อเรื่องนี้ว่าฉันรู้สึกหมดหวังกับการแข่งขัน ซีวีลีกในปีนี้ รวมไปถึงหมดหวังกับการแข่งขันซีเกมที่จะถึงนี้ด้วย ต่อมาจะเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามโดยชาวเวียดนามคนแรกได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าดูเหมือนว่าทีมชาติไทยจะกลับมาสู่ตำแหน่งพี่ใหญ่อีกครั้งต้องยอมรับเลยว่าพวกเขาทำได้ดีจริงๆในเกมนี้ยินดีกับชัยชนะของทีมชาติไทยด้วย ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงผลการแข่งขันในวันแรกของรายการซีวีลีกในปีนี้ว่า ชุดนี้เวียดนามอ่อนแอจริงๆเราไม่มีทางเป็นแชมป์ได้หรอกในปีนี้แต่หวังว่ามันจะเป็นการสร้างทีมที่ดีก่อนการแข่งขันซีเกมที่ประเทศไทย ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงผลการแข่งขันที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียในเกมนี้ว่า ทีมอินโดนีเซียแข็งแกร่งมากนะแต่ทีมไทยสามารถเอาชนะได้มันทำให้เห็นว่าทีมชาติไทยพัฒนาและกลับมาสู่ตำแหน่งที่พวกเขาเคยยืนอยู่แตกต่างกับทีมชาติเวียดนามที่ต้องต่อสู้กับทีมกัมพูชาอย่างสูสี ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อทีมเวียดนามของพวกเขาตรงนี้ว่า วอลเลย์บอลของเวียดนามนั้นอ่อนแอจริงๆสู้กับทีมฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้จะไปสู้กับทีมอินโดนีเซียหรือทีมไทยก็ไม่ต้องไปพูดถึงเลยคู่ต่อสู้ของเราในรายการซีวีลีกในปีนี้คือทีมชาติกัมพูชา ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวเปรียบเทียบระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามในตรงนี้ว่าเยาวชนของทีมชาติเวียดนามไม่สามารถขึ้นมาทดแทนกันได้แบบทีมชาติไทยเพราะพวกเขาพัฒนาทีมอย่างต่อเนื่องและได้รับการสนับสนุนที่ดีอยู่ตลอดเวลาแตกต่างกับทีมชาติเวียดนามในเรื่องนี้มาก ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงทีมชาติไทยในเกมนี้ว่าทีมชาติไทยยังคงเป็นจ่าฝูงในรายการนี้พวกเขาต้องพยายามให้มากกว่าทีมอื่นๆเพราะปลายปีนี้พวกเขาจะเป็นเจ้าภาพซีเกมและต้องการคว้าแชมป์มันมาให้ได้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ฉันอยากเห็นทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติกัมพูชาแล้ว เพราะว่าทีมชาติกัมพูชามั่นใจเหลือเกินว่าพวกเขาสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ แถมกำลังมีปัญหาการในเรื่องดินแดนอยู่ มันคงเป็นคู่ที่สนุกไม่น้อย ส่วนทีมชาติเวียดนาม หลังจากเห็นผลการแข่งขันกับฟิลิปปินส์แล้ว เราคงหมดหวังในรายการนี้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนสุดท้าย โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วย ยอมรับเลยว่าทีมไทยทำได้ดีกว่าอินโดนีเซียจริงๆ พวกเขาเคยเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียได้ถึงสองครั้งในปีที่แล้ว ปีนี้ก็คงเป็นเช่นเดิม ต่อมาจะเป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชา โดยเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนแรก เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ดูเหมือนว่ารายการซีวีลีกในปีนี้จะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนัก ซึ่งการแข่งขันของกัมพูชาในปีนี้ก็อาจจะสามารถคว้าแชมป์ได้เลยสักหนึ่งเลก มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียได้ แสดงว่าทีมชาติอินโดนีเซียคงอ่อนแอลงไม่น้อยเลย ถ้าเป็นแบบนั้นกัมพูชาชนะเพียงแค่ทีมชาติไทยก็คงจะคว้าแชมป์ในรายการซีวีลีกในปีนี้ มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงทีมชาติไทยในเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยเคยแพ้ต่อทีมชาติกัมพูชามาแล้วในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ผ่านมา ซึ่งมันก็ไม่ใช่เกมที่ยากเกินไปสำหรับทีมกัมพูชา ขอให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันซีวีลีกในปีนี้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า รายการซีวีลีกนี้จะเป็นสนามทดลองที่ดีของทีมชาติกัมพูชา เพราะเป้าหมายของทีมชาติกัมพูชา คือการคว้าแชมป์ซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า เกมในวันพรุ่งนี้ที่กัมพูชาจะต้องเจอกับทีมชาติเวียดนาม จะเป็นตัวตัดสินที่ดีของทีมชาติกัมพูชา ก่อนที่จะเจอกับทีมไทยและอินโดนีเซีย ซึ่งมันเป็นเกมที่สำคัญของพวกเรามาก นั่นคือเกมแห่งศักดิ์ศรีที่เราจะได้ถล่มไทย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวกัมพูชา โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ฉันอยากเจอกับทีมชาติไทยเร็วๆแล้ว กัมพูชาจะต้องเป็นผู้ชนะเพียงผู้เดียว เพราะทีมของเราอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในตอนนี้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอินโดนีเซีย ชาวเวียดนาม และชาวกัมพูชา หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียในการแข่งขัน ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า เลกที่ หนึ่ง ที่ประเทศฟิลิปปินส์ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ K